สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ ที่นี่ หาดถ้ำธงนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับเขาเรียกว่า sand dune นะฮะเป็น sand dune เป็นทรายที่สวยที่สุดในประเทศนะฮะหนึ่งในสยามของเรานะครับ มีป้ายบอกด้านหน้านะครับ ที่นี่ อยู่ที่ บริเวณ หาด ถ้ำธงนะครับ จนถึงด้านโน้นนะจะเป็นบางเบิดนะครับ ทางด้านโน้นนะฮะเขาเรียกว่าหาดบางเบิดนะครับแล้วกล้องซูมไปด้านโน้นครับ หาดบางเบิดนะครับ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำนะครับเยอะนะครับ หาดตรงนี้ก็เรียกเป็นหาดทรายแก้วนะครับ เป็นหาดทรายที่ตรงนี้ครับมีความละเอียด ละเอียดมากนะครับ ทรายสวยมากนะครับ ปีปีหนึ่งนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวมาที่นี่ก็เยอะนะครับ โดยเฉพาะช่วงวันสงกรานต์นะครับ ช่วงวันหยุดปีใหม่นะครับ จะมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ได้เข้ามาเยี่ยมชมที่นี่นะครับ จะเป็นที่สำหรับ ปิกนิกนะครับเขาเรียกว่าปิกนิกนะครับภาษาอังกฤษนะครับแต่ภาษาไทยก็เรียกว่าอะไรนะครับก็คือว่ามาทำอาหารทำอะไรทานนะครับ เอาของทะเลของอะไรมาทำได้ที่นี่นะครับ ที่นี่เป็นหาดสาธารณะนะครับ ซึ่งใครก็สามารถมาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่พื้นที่เขตอำเภอปะทิวนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ ส่วนด้านนู้นนะครับ จะเป็นเขตรอยต่อนะครับ จังหวัดประจวบครับเขตอำเภอบางสะพานน้อยนะฮะ ตรงหัวเขาด้านโน้นนะครับเขาเรียกว่าบ้านบางเบิดนะฮะจะมีรีสอร์ทอยู่ประมาณ4รีสอร์ทนะครับ มีจันทิมารีสอร์ทนะครับ อยู่ด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นนะครับ เป็นรีสอร์ทขนาดกลางนะฮะมีทั้งหมด40ห้องนะครับ ก็ไปใช้บริการได้ครับ ด้านนู้นนะฮะเป็นรีสอร์ทที่แบบสบายๆราคาประหยัดนะครับ ด้านนี้ครับ ด้านนี้นะครับ จะเห็นท่าเทียบเรือนะฮะ ด้านนู้นนะครับ ไม่ทราบว่ากล้องเห็นไหมครับ ก็เป็นหมู่บ้านถ้ำธงนะครับหมู่บ้านชาวประมงนะครับ ก็จะมีสะพานปลาเหมือนกับทางด้านบางเบิดนะฮะ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็สามารถไปเยี่ยมชมแล้วก็ไปซื้อของฝากได้นะครับ ซื้อของฝากได้นะครับ ก็จะมีทั้งปลาสดนะครับแล้วก็จะมีพวกปูนะครับ แล้วก็จะมีพวกของแห้งนะครับ ยังไงก็เรียนเชิญนะครับ sand dune ครับ บ๊ายบาย